หากคุณเลื่อนผ่านมาเจอคลิป random คลิปนี้ หรือว่าตั้งใจเข้ามาดูก็ตามนะคะ นี่คือคำทำนายของคุณ อยู่ที่ว่าคุณจะน้อมรับหรือเปล่านะคะ หลังจากที่คุณเห็นคลิปนี้เป็นต้นไป จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกัน พี่หมอจะถอดไพ่ออกมาทั้งหมด ห้า ใบนะคะ นี่เป็นการทายดวงแบบภาพรวม ขอให้รับแต่พลังงานดีๆไปนะคะ ถ้าหากพลังงานออกมาไม่ดี ให้ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้จากร้ายกลายเป็นดี ภายใน สาม วันนะคะ ค่ะ ถ้าหากว่าคำนายออกมาดี ก็ขอให้คำนายนี้จงบังเกิดกับคุณหลังจากที่คุณเห็นคลิปนี้เป็นต้นไปเลยนะคะอ่ะมารอรับฟังคำตอบจากไพ่ไปพร้อมกันนะ ฝากกดใจกดติดตามไว้นะคะ แล้วเราจะได้พบกันอีกค่ะ ไพ่ออกมาแล้วนะคะคำทำนายนี้สำหรับหนึ่งเดือนหลังจากที่คุณเห็นคลิปนี้เป็นต้นไปนะคะ หากว่าคุณเจ็บป่วยไม่สบาย คุณจะเจอหมอดียาดีรักษาหายนะคะ แต่ถ้าหากคุณมีความทุกข์อกทุกข์ใจในเรื่องใดๆก็ตามในชีวิตของคุณในตอนนี้นะคะ เรื่องราวแย่ๆเหล่านี้กำลังจะระงับดับหายมารายสิ้นไปในเร็วนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณกับแฟนมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดๆก็ตาม แฟนคุณจะกลับมาง้อมาขอคืนดีกับคุณเร็วๆนี้นะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะน้อมรับหรือเปล่า คุณจะให้อภัยเขาหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่คุณนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้ไปเยี่ยมเยือนผู้หลักผู้ใหญ่นะบุพการี พ่อแม่คุณหรือว่าปู่ย่าตายายคุณนะคะ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ดีเลยทีเดียวนะ คุณจะได้แสดงความกตัญญูต่อท่านนะคะ ดูแลท่านให้ดีที่สุดนะคะ ช่วงนี้ถ้าหากว่าคุณไม่ค่อยได้โทรหาท่านหรือว่าไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมเยือนผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คุณจะมีโอกาสได้ไปเยือนท่านเร็วๆนี้นะคะ ค่ะ ด้วยกุศลผลบุญแห่งความกตัญญูนะคะ คุณจะพบเจอผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาประดับค้ำชูชีวิตนะคะ ถ้าคุณมีอุปสรรคมีปัญหาใดๆในชีวิตของคุณนะ คุณจะมีผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะคะ มีคนเข้ามา support ดูแลคุณนะคะ ใบสุดท้ายค่ะ เป็นไพ่ประสบความสำเร็จนะคะ อะไรที่คุณหวังคุณปรารถนา แล้วคุณลงมือทำไปแล้ว คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าหากว่าคุณหวังอยากจะมีบ้านใหม่นะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จได้ด้วย เพราะว่าไพ่ถ้วยนะคะ ถ้วยทองเนี่ยเป็นไพ่บ้านได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าคุณอยากจะมีรถยนต์ใหม่ป้ายแดงเป็นของตัวเองนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ สำเร็จในสิ่งที่คุณลงมือทำนะคะ ถ้าหากว่าลงมือทำคุณจะสมหวังแน่นอนนะคะ แต่ถ้าหากคิดเฉยๆยังไม่ได้ลงมือทำก็อาจจะต้องรอการลงมือทำก่อนนะคะ ค่ะ ใครอยากรับคำทำนายนี้ให้กดแชร์คลิปออกไปนะคะ พี่หมอขอขอบคุณทุกการกดแชร์ กดใจ กดติดตาม ขอให้ท่านสมหวังดั่งคำทำนายนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ